สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดืออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเองก็ยังอยู่ที่กรุงเทพมหานครอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคน ตอนนี้น้องหอมอยู่ที่โรงแรมนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเรียบร้อยเพื่อที่จะลงไปด้านล่างของโรงแรมที่นี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะออกไปหากินข้าวเช้าของวันนี้นะคะพี่ทุกคน วันนี้น้องหอมจะไปกินอาหารอีสาน เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องหอมเห็นอยู่ร้านอีสานร้านหนึ่งซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของโรงแรมที่น้องหอมพักเลยนะคะ แล้วก็อาหารอีสานนั้นรสชาติจะเป็นแบบไหนนะคะ และทั้งพี่พลและน้องหอมนะคะ ก็อยากจะลองชิมดูนะคะ ว่าของกินนั้นเป็นยังไงนะคะ แล้วก็แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เปิดหรือยัง เพราะว่าตอนนี้ก็คือเกือบจะ9โมงเช้าแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือยัง เดี๋ยวเราจะลงไปกินอาหารอีสานด้านล่างกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวตามน้องหอมมากันเลยนะคะ มาค่ะ ไปโอ้ร้านเปิดแล้วนี่ฝั่งตรงข้ามเลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามข้างหน้าเลยไม่ได้ไกลมาก เดี๋ยวเราจะไปลองกินดูอาหารอีสานนะคะ พี่น้องต้องใส่หัวซื้อ
ตัวกลับว่าว่าเจ็ดดีเสียงยังไง เป็นโหเป็นว่า
เอ้ยตื่นนี่
กาที่เสียงกระดาษหรอวะว่า
ตื่นว่าอะไร กูของเด็กนะแล้วขึ้นกันนะลูกแรกก่อนเลยเลย ตอนนี้กลับขึ้นมาบนห้องก่อนน้องหอมโดนนกขี้ใส่หัว ดู เสื้อเป็นหมดเลย เสื้อก็เป็นเละ เสื้อก็เป็นหัวก็เป็นด้วย <coughs> โดนนกขี้ใส่หัว ว่าจะออกไปกินข้าวซะหน่อย <coughs> โอ้ย <coughs> อายเดี๋ยวขนหัว ผมก็เป็นหมดเลยอ่ะ มันจะหมานหรือว่ามันจะสวยเนี่ย ดูเสื้อเป็นหมดเลย อีไปล้างผมมาผมเป็นขี้นกหมดเลย เสียทรงหมดเลย อุตส่าห์ตั้งแต่งตัวดีๆออกไปด้านนอกนะคะ โดนนกขี้ใส่หัวเลยนะคะ ถือว่าวันนี้ถือว่าโชคดีแล้วกัน วันนี้น่าจะถูกหวย <laughs> เพราะวันนี้เป็นวันที่1วันที่1วันที่2เราถึงจะออกอ่ะ แต่ไม่เป็นไรน่าจะถูกหวย น่าจะโชคดีมีโชคมีลาภแล้วกัน ถืออย่างนี้แล้วกัน ขึ้นเข้าไปว่าจะข้ามทางแบบไปกินข้าวพอดีนกขี้ใส่หัวโอ้โหดีนะที่ไม่แบบไม่โดนเป็นกองใหญ่ที่จริงคือแบบนกมันขี้มาใส่ตรงสายไฟแล้วก็มันกระเด็นใส่นะคะ ก็หลายจุดเหมือนกันนะคะ ดูเสื้อน้องหอมนี่คือแขนเปียกหมดเลยอะไปล้างมาแขนตรงหัวไหล่นะคะ แล้วก็ผมตรงนี้ตรงนี้ด้านหน้าอีกนะคะโอ้โหหลายจุดเลย ที่มันตกอยู่ด้านล่างอะเยอะกว่าที่ตกบนหัวน้องหอมอีกนะคะ <laughs> โอเคประมาณนี้เดี๋ยวลงไปกินข้าวกันต่อนะคะ แต่ต้องหาจุดมุมหามุมที่จุดยืนดีๆ ไม่ต้องไปยืนที่เดิมแล้ว เดี๋ยวโดนขี้ใส่กอง ถ้าโดนอีกครั้งหนึ่งนี่ไม่ต้องกินแล้วนะคะข้าว <laughs> ตอนนี้ล้างตัวล้างผมเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวกลับไปที่ร้านเดิมอีกรอบ แต่ว่าจะไม่ยืนจุดเดิมแล้วนะคะ เพราะว่าที่จริงไม่ได้อยากยืนให้นกมันขี้ใส่หัวหรอกแต่รถมันเยอะนะคะ ยังข้ามถนนไม่ได้ก็เลยโดนนกขี้ใส่หัว <laughs> มีกับข้าวอะไรบ้างคะ อาหารอีสานไหมคะ ใช่อาหารอีสานไหมคะอ๋อค่ะเดี๋ยวนั่งกินตรงนี้ค่ะ มีเมนูอะไรบ้างคะ ลาบหมูน้ำตกหมูเนื้อ กินอะไร กินอันนี้ไหม ส้มตำปูกินไหม น่ากินเนาะ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ลาบหมูไหม ลาบอ่ะ
ลาบอีสาน
แล้วก็มีน้ำตก อยากกินอันไหน
น้ำตกดีกว่า
น้ำตกเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นต้มเนื้อว่ะ อันนี้เป็นเนื้อทอด อะไร นี่เนาะ
น้ำตกกับต้มเนื้อเลยอ่ะ
เอาอันนี้ค่ะน้ำตกกับน้ำตกแล้วก็ ส้มตำปู ซุปหน่อไม้กับน้ำตกหมู นะคะ อันนี้ยังไม่เคยกินเลย อยากจะลองชิมดู
สวัสดีค่ะ
น้ำตกหมู
ความจริงจังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่สวยงามมาก อากาศดี มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายที่เชียงรายแต่ทำไมนะคนยังไม่เคยได้มาเที่ยวไร่ชาสักเท่าไหร่ ทั้งๆที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นแหล่งปลูกชาชั้นดีของประเทศเลย
ค่ะ ปูปลาร้าปูอย่างเดียวค่ะ ปูปลาร้าค่ะ อร่อยอร่ ตอนนี้นะคะน้องหอมกับพี่พลนะคะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ที่ร้านของคุณยายมีชื่อว่าร้านป้าเขียวนะคะ บอกเลยว่าอาหารก็ถูกปากอยู่เนาะแต่ว่าซุปหน่อไม้ที่พูดก็คือซุปหน่อไม้จะรสชาติแปลกๆหน่อย เพราะว่า ยังไม่เคยกินนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำตกนี่คือที่บ้านน้องหอมก็คือแบบมีบ้าง แต่ว่าที่นู่นจะไม่ใช่เป็นคนอีสานทำนะคะ ก็แบบเขารู้จักสูตรมาเขาก็มาทำให้กินอะไรอย่างเงี้ย มันก็คล้ายๆกันอยู่นะคะ ส้มตำนี่คือบอกเลยว่าสุดยอดเลย ส้มตำชอบ เพราะว่าส้มตำนี่คือแบบมันเป็นปูปลาร้าของแท้นะคะ ที่บ้านนี่คือแบบส้มตำปลาร้าก็คือจะปลาร้าเป็นมันจะเป็นขวดรสชาติมันจะไม่ได้เหมือนแบบของที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยของอีสานจริง ๆ เลยอะไรมันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าเป็นของอีสานจริง ๆ เลยมันจะหอม มันหอมกลิ่นเน่าๆนะคะ แต่มันอร่อย นะคะ ชอบดีนะ แล้วก็ไปกินข้าวใช่ไหมคะ แล้วก็ทีนี้คือ เราสั่งไปหมูน้ำตกเนาะแล้วก็ซุปหน่อไม้กับส้มตำอีกหนึ่งอย่างนะคะ คุณยายอายุน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ติดละคร คือแบบสั่งส้มตำนะคะ ระหว่างตำส้มตำนี่คือยังไม่ได้ทันได้ตำหรอกแต่ว่าซุปหน่อไม้กับ หมูน้ำตกอะมาแล้ว แต่พอจะตำส้มตำนี่คือยืนดูละครก่อน ละครจบแล้วถึงจะมาตำส้มตำให้นะคะ ตลกมากเลย แต่ก็อร่อยดีนะคะฝีมือของคุณยายนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคุณยายอายุเท่าไหร่แล้ว แต่ก็ บอกเลยว่าฝีมือยังใช้ได้อยู่เลยนะคะ ประมาณนี้ตอนนี้ก็ กินข้าวเสร็จอะไรเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวจะ เดินออกมาหน้าปากซอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะเดินเข้าในห้างนะคะ ในห้างแถวแถวหน้าปากซอยนี่แหละนะคะ ก็เดินอย่างเดียว ถามว่ามีวินไหมมีค่ะ แต่ว่าอยากเดินสัมผัสดูนะคะ ดูตึกดูอะไรไปบ้างนะคะ ดูเส้นทางด้วยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เดินตากแดดอย่างเดียว ร้อนก็ร้อนแต่ก็ทนเอานะคะ สีทนได้นั่นเอง <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูในห้างของ แถวหน้าปากซอยดูว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างก็ยังไม่รู้ เพราะว่า ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ไม่เคยมาแล้วไม่รู้จักที่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็แบบ ไม่รู้จะไปยังไง ก็กลัวอยู่เหมือนกันนะคะ แต่พี่ก้องไม่สบายยังไม่หายดีนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ไปไหน ก็อยู่แถวแถวปากซอยนี่แหละนะคะ เข้าออกเข้าออกแถวหน้าปากซอยนี่แหละนะคะ สักวันสองวันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินในห้างกันนะคะ บรรยากาศกลางวันคือจะไม่ได้วุ่นวายแบบเหมือนกลางคืนเนาะหนูเนาะถ้ากลางคืนนี่คือโอ้โหรถก็เยอะคนก็เยอะนะคะเนี่ยจุดที่น้องหอมยืนอยู่ตรงนี้นะคะมันจะเป็นจุดที่หน้าของห้างนะคะ ห้างชื่อว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่าเมื่อคืนที่เรามาเที่ยวนะคะ แบบว่า เขาขายของเต็มเลยเนาะขายของแล้วก็แบบ มีร้านทำเล็บอะเต็มไปหมดเลยนะคะดูพื้นที่ข้างหลังน้องหอมเมื่อวานนี่เต็มหมดเลย
แล้วที่ เมื่อวานเรามาเขาเก็บไปหมดแล้วเราโต๊ะหรืออะไรเนี่ย
เนาะตลาดนัดอะตลาดนัดฝั่งตรงข้ามเก็บหมดเลยเนาะ
เออไม่เห็นอ่ะหรือว่า
เมื่อคืนนี่คือโอ้โหเป็นแบบเป็นตลาดคนเยอะแล้วก็มีซุ้มเป็นซุ้มด้วยนะคะทุกคนกลางวันก็คือแบบรถจะไม่ค่อยได้เยอะเหมือนกลางคืนนะคะนี่ข้างหลัง แต่มันก็อาจจะมีบางที่ที่รถติดอยู่แหละเนาะ
โสดู หรือว่าเขาเปิดเมื่อวานแล้ว
ไม่ใช่หรอกมั้งน่าจะเป็นช่วงแบบกลางคืนถึงจะมี
ไม่มี เอ้า
นี่หรอ
ทำไมเขามาตั้งทุกวันไม่ใช่นะ
อาจจะใช่อยู่แหละดูบันไดสวยมากเป็นขั้นเป็นขั้นหลายตอนมากเลย ดู ตอนนี้นะคะน้องหอมเข้ามาถึงในห้างเรียบร้อยนะคะเดี๋ยว จะหาเดินดูของกินของใช้อะไรก็แล้วแต่นะคะเดินชมดูก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะขึ้นบันไดเลื่อนไปข้างบน เสียวๆ ขาสั่นๆหน่อย
นะ
ไม่รู้ว่า ห้างตรงนี้มีกี่ชั้นนะคะไม่รู้ว่ามีกี่ชั้น
ขึ้นไปดูด้วยซ้ายเลย
ก็ลองขึ้นแบบไปสูงสุดดูเนาะ ขึ้นไปสูงสุดดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ เวลาอยู่บนบันไดเลื่อนมันเสียวๆนะ ไม่กล้ามองหลัง มันสูง <laughs> ตอนนี้เดินขึ้นมาถึงข้างบนสูงสุดแล้วนะคะก็แบบไม่ได้มีอะไรมากนะคะก็แบบมีของขายทั่วไปแล้วก็มีอะไรนะมีร้านเสริมสวยนะคะ มีแค่นี้เองเนาะ มันไม่ได้กว้างมากอะเนาะนวดไหมไปอยากนวดไหม <laughs> คือขึ้นไปลงหนังอะไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่าไม่ได้มาดูหนังนะคะเพราะว่า แบบ ไม่มีเวลาด้วยนะคะต้องหาเวลาดูหนังเดี๋ยวค่ะพาพี่พลเข้าโรงหนังใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้ยังไม่มีเวลานะคะลองเดินชมดูเฉยๆก่อนนะคะ ตอนนี้ออกมาข้างนอกห้างแล้วไม่มีอะไรเลยห้างเล็กนิดเดียวนะคะ อันนี้มีลิฟต์ขึ้นไปไหนอะโซ ตรวจเอื้อเฟื้อลิฟต์แก่คนพิการและผู้สูงอายุสำหรับขึ้นไป บนสถานีรถไฟเนาะน่าจะใช่
แล้วเราขึ้นไปดูสถานีดีไหม อ๋อ
ตอนนี้ออกมานอกห้างแล้ว แล้วก็อยู่ตรงสะพานลอยนะคะสะพานลอย อันนี้จะเป็น จุดซื้อตั๋ว รถไฟฟ้า
เออเราซื้อได้ไหมขึ้นได้ไหมซื้อแล้วก็ขึ้นไปไม่ต้องเข้ารถไฟหรืออะไร
เอาไปทำไมซื้อเสียตังค์ไปทำไมอ่ะ
ไปดูรถไฟแล้วก็ไม่ต้องนั่งไงเดี๋ยวก็โอ้
ใครบอก เดี๋ยวหาเวลาเดี๋ยวหาเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้าสักหน่อยแต่ยังไม่เคยนั่งนะ พี่โพสบอกว่าลองซื้อตั๋วแล้วขึ้นไปดูแบบเราไม่ต้องนั่ง ถ้าเราเข้าไปแล้วเราจะออกมาได้ไหมอ่ะ
ออกได้อยู่
ถ้าไม่ได้อ่ะ
ตามเขาได้
ไม่ไปดีกว่ามั้ย
แล้วคนที่หากลับมาเขากลับมาได้เลย
ก็เขาซื้อตั๋วจากตรงนู้นมาหรือเปล่า เพราะว่ามันไฟฟ้ามันก็จากตรงนู้นมาลงตรงนี้มันก็จะมีบัตรของมันไง เนี่ยจะเป็นตู้สำหรับอะไรเนี่ย สำหรับซื้อตั๋วแต่ว่าซื้อไม่เป็น ไปไม่เป็นนะคะ พี่ก้องหรือว่า ก็มีหลายคนนะคะบอกว่าให้ลองนั่งรถไฟฟ้าบอกเลยว่าไม่ดีกว่า กลัวดีทีนี้คือกลัวหลงเพราะว่า ไม่รู้จักแบบว่าจะซื้อตั๋วยังไงแล้วก็จะไปลงที่ไหนจะไปยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อ้าวเขาห้ามลง <laughs> เขาห้ามลง <laughs> ห้ามลงต้องเดินไปลงฝั่งนู้นเลยเหรอ เนาะ ไป ตอนนี้ย้ายจากห้างมาโลตัสต่อ <laughs> ไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆไป หาประสบการณ์ด้วยตัวเองนะคะไปดูว่าที่กรุงเทพเขามีอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ย้ายมาฝั่งโลตัสนะคะ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างตอนนี้คือแบบว่าอยากจะมาซื้อของแต่ยังไม่ได้สักอย่างเลยนะคะยังไม่ได้แบบเจอของถูกใจสักอย่างเลยนะคะก็เดินชมเดินตากแดดไปก่อนเรื่อยๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปดูในโลตัสก่อนว่ามันจะเหมือนโลตัสที่แม่สายไหมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาชมในโลตัสนะคะโอ้มีของเยอะมากเยอะกว่าในห้างทางฝั่งนู้นอีกนะคะเสื้อผ้าก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้โหดูกางเกงตัวละ79 บาทเองอ่ะ โอ้สวยสวย79 บาททุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงนะคะราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ ขึ้นไปด้านบนก่อนด้านบนมีอะไรไม่รู้ เดินไปหากินของกินดีกว่าว่าจะไปกินไอศครีมไอศครีมนี่คือมันคนเยอะต้องต่อแถวนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปกินโซเอนเซนกันโดยที่ไม่มีน้องพลอยหอมนะคะตอนที่กินแม่สายนี่คือมีน้องพลอยหอมอันไหนก็อยากกินหมดเลยนะคะแต่วันนี้มาเราจะไปกิน ทางเข้าอยู่ตรงไหน
นู่น
นี่เหรอ ไป
นู่นนู่น
เข้า ฮะ
ตรงไหนก็ได้
ตรงนี้ <laughs> หาทางเข้าไม่เจอ <laughs> ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนี่ของโปรดเลยไอศกรีมรสอะไรนะทุเรียนนะคะมาดูกันหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ดูน่ากินทุกเมนูเลย ข้าวเหนียวทุเรียนก็มีโอ้ทุเรียนหมดเลยอ่ะ ชาเขียวด้วย มีไข่แดงด้วยดูซื้อ มีไข่แดงด้วยทุเรียนกับไข่แดงกินด้วยกันด้วยนะคะเนาะ มีเค้กด้วย น่ากินมาก คือเจ้าไหน เอานี้ไหม เอานี้ไหม
อืมมันก็ได้อยู่นะ
เนาะ นะเดี๋ยวเจ้าชุดนี้ลองดูไอศกรีมรสทุเรียนนะคะ เราต้องไปสั่งเองหรือว่าเขาจะมาหาเรา หรือว่าเราต้องเดินไปสั่งเองอ่ะ
ไม่สั่ง
อันนี้ค่ะ เอานี้ที่เดียวค่ะ นี่มาแล้วไอศกรีมรสทุเรียนรสทุเรียนข้าวเหนียวสีม่วง
ว่ามากเลย
อร่อย อร่อยมากเลย
กินไม่เก็บคนเดียว
รส ทุเรียนแต่สีเขียวๆนี่คืออะไรไม่รู้ใช่ชาเขียวไหมไม่ใช่นะ
ไม่รู้
ไม่ใช่อ่ะ สีเขียวๆคืออะไรไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมสีเขียว
ไอ ไอศกรีมอร่อย เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนนะคะ มาในช่วงที่แบบมีทุเรียนได้กินนะคะ อยู่ที่แม่สายนี่คือไม่ได้กินทุเรียน เพราะว่า ไม่มี <laughs> ตอนนี้กินไอศกรีมเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้มาเจอตู้อะไรไม่รู้ มาดูใกล้ๆหน่อย ขอโทษขอโทษขอโทษ อันนี้คือตู้อะไรอ่ะ โปรเจกต์แรงเหรอ มันคือตู้อะไรอ่ะ มันมีอินสตาแกรมกับจากมือถือ ปริ้นรูป อ๋อตู้ล้างรูปถ่ายเหรอใช่ไหม
อ๋อถ่ายรูปแล้ว
ตู้ล้างรูปถ่ายเหรอ นี่ไงปริ้นรูปถ่ายของคุณ เออใช่ รูปถ่ายที่เราถ่ายจากมือถือ แล้วก็ ให้เราปริ้นออกมาเป็นแผ่น อ๋อ ใช่ 2 รูป40 บาท 4 รูป80 บาท 6 รูป120มันก็ตกร้อยรูปละ20 บาทเนาะ เออ ไม่เคยเห็นนึกว่าตู้อะไร แต่อันนี้ก็คือเป็นตู้ซื้อน้ำซื้อขนมปกติ อันเนี้ยที่แม่สายมีอยู่ แต่อันนี้เป็นตู้อะไรอ่ะ ตู้กาแฟเหรอ ใช่ไหม น้ำกาแฟกับเป๊ปซี่อย่างนี้เหรอ โอเค โอเค เขาซื้อยังไงอะ เราลองดูไหม ลองไหม ไม่ลองเหรอ ชาวันละหนึ่งครั้ง อยากรู้เหมือนกันนะลองดูซิราคาเท่าไหร่ สั่งเครื่องดื่ม ไม่รู้ ซื้อไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวกลัวไปกดของเขาผิดพลาดไม่ซื้อดีกว่าค่ะ ไป
อ่า
เดี๋ยวเราไปซื้อเลขดีกว่าพรุ่งนี้รวย รวยแน่นอน เพราะว่าวันนี้เดินโดนนกขี้ใส่หัวแล้ว เอาเลขอะไรดี
โอ้
ฮะ
เอา03ดีกว่าเรียกห้อง
03 เลขห้อง 2 2 2 2 0 3
โอ้ยใช่ด้วย
ใช่ไหม
อืม เนี่ย2203
มันมี203มีอันนี้ก็ได้ เอาอันนี้หนึ่งใบได้ค่ะ ใบเดียวพอนะ
พอละ
กลัวรวย เอาเยอะไว้หน่อย พรุ่งนี้รวย รวยแน่นอน ถ้าถูกวัดลอตเตอรี่รางวัลที่1เดี๋ยวเที่ยวต่อเป็นเดือนเป็นปีไม่ต้องกลับเลยนะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขึ้นเงินเลยนะ นี่คือตู้อะไรอีกอ่ะ คือตู้อะไรอ่ะ อ๋อ ตู้ส่งของพัสดุ ตู้คล้ายๆเหมือนไปรษณีย์เนาะคิดว่าก็น่าจะประมาณนั้น ตู้ส่งพัสดุใช่ แล้วนี้ตู้อะไรอีกอ่ะ น้ำส้ม ตู้คั้นน้ำส้ม ตู้ขายน้ำส้ม ส้มเป็นลูก แปลกดี มีอะไรแปลกๆเยอะแยะเลยอ่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน ตอนนี้นะคะน้องหอมกลับมาถึงที่ห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเดินห้างไปเดินตากแอร์โอ้โหสบายเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่อยากออกมาข้างนอกเลยนะคะ ออกมาข้างนอกนี่คืออากาศนี่ก็ร้อนมากนะคะ แต่ไม่รู้ว่าอุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เลยแบบเมื่อวานนี่คือเดินอะเดินไปเดินกลับได้ แต่ว่าวันนี้เราไปกลางวันนะคะ เดินกลับไม่ได้นะคะ ก็คือแบบเราเดินในห้างมันพอเหนื่อยแล้วนะคะ ก็ถ้าออกมาข้างนอกอากาศก็ร้อนจะต้องเดินมาถึงที่โรงแรมก็ไกลนิดหน่อยนะคะ ก็เลยจ้างวินมอไซค์มานะคะ ก็คนละ 15 บาทนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ ไม่ได้แบบถ้าขี่มอไซค์ก็คือแบบแป๊บเดียวประมาณ 5 นาทีนะคะ ถ้าเดินก็อาจจะ ไกลนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่า ยังไงอะแปลกตรงที่พี่วินนี่แหละ โอ้โห เป็นแถวเป็นแถวเลย แต่ว่าช่วงกลางวันนี่คือแบบไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ พี่เขาก็แบบจะต่อแถวกันยาวนะคะ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนอย่างคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือแบบ คือคนขี่อะรอต่อแถวนะคะ ช่วงกลางวันนี่คือวินรอต่อแถวนะคะ แต่กลางคืนนี่คือดูคึกคักมากกว่า เพราะว่าคนแบบพากันกลับบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็รถก็แบบกลับบ้านกันด้วย บางคนก็ออกหากินกับข้าวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห รถแน่นมาก อากาศร้อนจริงๆนะคะ ประเทศไทยจริงๆนะคะตอนนี้น้องหอมก็กลับมาที่ห้องแล้วนะคะ กลับมาพักผ่อนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวประมาณช่วงเย็นๆนะคะ พี่ก้องจะมารับออกไปสถานที่อื่นโดยที่ไม่ใช่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็รอติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้น้องหอมขอนอนพักก่อนดีกว่า เพราะว่าแต่ละวันนั้นนอนดึกทุกวันเลย เพราะว่าน้องหอมเองจะต้องตัดต่อคลิปให้พี่ๆ FC ทางบ้านได้ชมนั่นแหละนะคะ ก็กลางวันก็ไปถ่ายคลิปที่นู่นที่นี่นะคะ ไปถ่ายบรรยากาศนะคะ แล้วก็กลางคืนกลับมาก็ตัดต่อคลิปให้พี่ๆทุกคนทางบ้านได้ชมนั่นแหละนะคะ กลางวันก็เลยแบบรู้สึกว่าจะง่วงอยู่ตลอดเลยแบบนอนไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่วันนี้มีเวลานอนเดี๋ยวจะพักผ่อนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นพี่ก้องมารับออกไปข้างนอกก็ จะไปที่ไหนก็รอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย